สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ พิงกี้ตอบข่าวลือ รักเลิกตุ้ยธีรพัฒน์ลั่นหนังสือต้องค่อยๆเปิดทีละหน้า ไคลแม็กซ์อยู่ที่ท้องไม่ท้อง เจ็บพอสมควร บอยเล่าลึก พิงกี้ประกาศตัวโสดแบบชื่นหน้าอกตรม ตุ้ยธีรพัฒน์ตามข่าวลือ จบแล้วฝ่ายชายทำไมไม่เปิดตัว กลัวซ้ำหรือเปล่า ช่อง YouTube สถานีรื่นรมโดยบอยเอนเตอร์เทนเผยคลิปเล่าเบื้องลึก
มาทุกคนขามาดูสักนิดหนึ่งคือพิงกี้เนี่ย
พิงกี้ประกาศตัวโสดแบบน่าชื่นอกตรม
ไปออกงานแล้วให้สัมภาษณ์
จริงใจเล่าอดีตหนุ่มข้างกายใช่ตุ้ยธีรพัฒน์ตามข่าวลือไหม
พูดน่ารักนี่คือลีลาชั้นเชิงของคนที่
ฟังพี่บอยเล่าลึกในจริงใจเล่า
โตมาในวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ
โดยบอยเล่าถึงการออกงานล่าสุดของพิงกี้และตอบเรื่องความรักกับตุ้ยธีรพัฒน์ตามที่มีกระแสโยงถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาตลอดว่า
4-5 ขวบเนาะประมาณว่า ก่อนจะเขียนได้เนี่ยพิงกี้น่าจะ เข้าวงการ มีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้ว แต่
พิงกี้ฉลาดตอบมากๆ แต่ย้ำว่านี่คือการตอบคำถามของพิงกี้ที่ใช้คำว่าน่าชื่นอกตรม การตอบคำถามที่มีลูกล่อลูกชนและเก่ง พิงกี้ฉลาดตอบ เพราะมันเป็นเรื่องที่ใช้คำว่าน่าสงสารอยู่เหมือนกัน เพราะเวลาเรารักกับใครสักคนหนึ่ง และต้องเก็บงำความรักเอาไว้แบบเปิดตัวไม่ได้ มันก็คงอยู่ในจุดที่อึดอัด ทำไมผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้าง รักเราบอกรักเราทุกวัน อยู่กับเราในฐานะคนรัก ผู้ชายที่เป็นเจ้าของหัวใจเราแต่เปิดตัวไม่ได้ มันก็อึดอัด พี่บอยไม่ได้พูดนะ ว่าพิงกี้กำลังคบหากับพี่ตุ้ยจริงหรือไม่จริง แต่มันมีคนเห็นผู้ชายผิวเข้มคนหนึ่ง เดินทางไปให้กำลังใจพิงกี้เป็นประจำ เวลาที่พิงกี้ถูกควบคุมตัว เป็นผู้ถูกกล่าวหาคดี Forex 3D เวลาเดินทางจากเรือนจำมาต่อสู้ในคดีในศาลจะมีผู้ชายคนหนึ่งซุ่มปลอมตัวไม่ให้คนรู้ว่าเป็นใคร ไปให้กำลังใจที่ศาลเป็นประจำ วันนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินพิงกี้ผิดหรือไม่ผิด พิงกี้ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี หลักทรัพย์ 5 ล้าน ผู้ชายคนหนึ่งผิวเข้มคล้ายคนดังไปให้กำลังใจพิงกี้ทุกครั้งที่มาศาลเขาก็ลือผู้ชายคนนั้นคบกับพิงกี้ 5-6 ปี ตั้งแต่ก่อนจะเกิดคดีโด่งดัง ในข่าวที่บอกกันบอกพิงกี้กับพี่ตุ้ยน่าจะคบหากันประมาณ 2 ปี แต่ที่เราตอนแรกก็ประมาณนั้นนะ ส่วนเรื่องที่ทำให้ผู้ชายคนนั้นเลิกจบกันมันไปด้วยกันไม่ได้ คนหนึ่งอยากเปิดตัว อีกคนหนึ่งไม่อยากเปิดตัว พูดตรงๆภาษาง่ายๆ คนเราจะมีผู้ชายข้างตัว ทำไมจะเปิดตัวไม่ได้ กลัวซ้ำหรือเปล่า มันเป็นประเด็นที่ระหองระแหงกันมา สุดท้ายจบความรัก ตอนนี้อายุปูนนี้ใกล้เลข 4 พิงกี้ก็มีวุฒิภาวะการใช้ชีวิต ก็คงอยากจะเปิดตัว ย้อนดูสตอรี่ก็มีโมเมนต์ อารมณ์เหมือนแบบพิงกี้ก็อยากจะเปิดตัวน้องหมาที่ถ่ายด้วย หรือเวลาไปกินมื้อพิเศษ ก็พยายามเปิดตัวหรือเปล่า ก็มีประเด็นเหมือนกัน คนก็พยายามต่อจิ๊กซอว์ว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร ยังไม่สรุปแล้วกันว่าเลิกกับพี่ตุ้ยหรือเปล่า เป็นเรื่องราวที่ว่าทำไมพิงกี้ถึงออกมาตอบคำถามสื่อแบบนั้น ทั้งที่ไปออกรายการแฉของมดดำก็มีนัยยะอีกแบบหนึ่ง แต่เชื่อว่ารอยยิ้มหน้าสวยๆพิงกี้ที่ให้สัมภาษณ์ไปวันก่อน แต่ข้างหลังหรือหัวใจเวลานั้น พี่ว่าน้องก็เจ็บพอสมควร ไม่เป็นไร อาจจะเป็นช่วงถอยคนละก้าวก่อนที่จะเคลียร์กัน แต่ฝ่ายชายทำไมไม่เปิดตัวกลัวซ้ำหรือเปล่า ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้ พิงกี้ประกาศตัวโสดแบบน่าชื่นอกตรม อดีตหนุ่มข้างกายอย่างตุ้ยธีรพัฒน์ล่าสุดพิงกี้ตอบชัดเรื่องความรักตามที่มีกระแสโยงถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ น่าสงสารอยู่เหมือนกัน เพราะเวลาเรารักใครสักคนหนึ่ง เราต้องเก็บงำความรักเอาไว้แบบเปิดตัวไม่ได้ มันก็คงอยู่ในจุดที่อึดอัด บอกรักเราทุกวัน อยู่กับเราในฐานะคนรัก ผู้ชายที่เป็นเจ้าของหัวใจเราแต่เปิดตัวไม่ได้ แฟนแบบนี้ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไม พิงกี้เคยถูกควบคุมตัว โดยการเป็นผู้ถูกกล่าวหาคดี Forex 3D เวลาเดินทางคดีเดินทางจากเรือนจำมาต่อสู้คดีในศาลจะมีตุ้ยมา ทุกวันนี้ศาลยังไม่ตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิด พิงกี้ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีต่อไป มีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวบันเทิง News ข่าวเรื่องราวของคนดัง มีมาให้รับชมกันทุกวันครับ